ระวังรถไฟจะชนกันโอ้ เสน่ห์แรงมากสิบห้าตุลานี้ดูเหมือนกับว่าจะมีคนมาหอมหน้าล้อมหน้าล้อมหลังมีคนมาให้ความสนใจคุณนะแบบประเดประดังมีโอกาสเหลือเกินว่ารถไฟอาจจะชนกันก็ได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะทำนายไทยรักกับแม่หมออั้มธรรมธาโรประจำวันที่สิบห้าตุลามาดูกันสิว่าวันนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้คุณได้ลันลากันบ้างอ่ะสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ Imagination Overload Compromise Profession โอ้ Blazing Oh my gosh นะฮะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย วันนี้วันดี สิบห้าตุลานี้เตรียมตัวให้ดี ระวังรถไฟจะชนกันโอ้ เสน่ห์แรงมากสิบห้าตุลานี้ดูเหมือนกับว่าจะมีคนมาหอมหน้าล้อมหน้าล้อมหลังมีคนมาให้ความสนใจคุณนะแบบประเดประดังมีโอกาสเหลือเกินว่ารถไฟอาจจะชนกันก็ได้นะจ๊ะ นะคือวันนี้ต้องบอกเลยเสน่ห์ดีออร่ามานะมีเสน่ห์ที่รุนแรงมากๆมีความโดดเด่นในดวงชะตานะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีช้อยมีตัวเลือกในเรื่องของความรักอาจจะมีคนขอเป็นตัวเลือกกับคุณก็ได้ว้าวนะคนเก่าคนใหม่จะเข้ามาแบบมากมายต้องบอกเลยว่าวันนี้นะจะมีคนมากหน้าหลายตาและหลากหลายเข้ามาให้ความสนใจคุณ นะคือวันนี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะได้มีโอกาสดีๆในเรื่องของการได้พบเจอหรือพบปะผู้คนก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีโอกาสทางการงานเข้ามาโอกาสในเรื่องของธุรกิจเข้ามาทำให้คุณได้พบเจอผู้คนที่หลากหลายทำให้คุณมีความโดดเด่นและเปล่งประกายทำให้ใครทั้งหญิงทั้งชายก็อาจจะมีความสอดส่งนะส่งสายตาเป็นประกายให้กับคุณ นะคือวันนี้จะโดดเด่นนะผลงานของคุณจะโดดเด่นนะคุณจะมีชื่อเสียงโดดเด่นเด่นดังนะโดดเด่นเด่นดังนะโด่งดังโดดเด่นนะทำให้เป็นที่สนอกสนใจของใครหลายๆคนนะทั้งคนเก่าคนใหม่ก็อาจจะอยากจะมาเข้าหาคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะคือวันนี้น่าจะมีคนอยากจะเข้าหาคุณเยอะนะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้อาจจะมีคนสนใจคุณค่อนข้างมากนะคะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดทำงานทำธุรกิจก็อาจจะมีงานเข้าเยอะมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะทำให้คุณได้เฉิดฉายได้เปล่งประกายได้แสดงศักยภาพความสามารถของคุณทำให้คนเป็นที่ทำให้คุณเนาะเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนแล้วก็อาจจะมีคนมาให้ความสนใจถ้าเกิดคุณโสดอยู่นะ ต้องบอกเลยวันนี้น่าจะมีคนเข้าหาคุณเยอะอยากจะรู้จักอยากจะสานสัมพันธ์ด้วยนะคะมีคนเข้าหาคุณอย่างแน่นอนนะคะมีตัวเลือกมีคนขอมาเป็นตัวเลือกให้กับคุณถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้คนที่ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณร้อนๆหนาวๆแน่นอนเพราะว่าวันนี้คุณจะเปล่งประกายและโดดเด่นจะมีคนให้ความสนใจคุณเยอะนะคะเออจนอาจจะมีการหึงหวงกันเกิดขึ้นเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะน่าจะมีคนมาให้ความสนใจมีคนเข้าหาคุณแล้วคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณก็อาจจะเกิดอาการหึงหวงขึ้นมาแล้วก็ กลับเข้ามาหรือว่าแสดง take action อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดว่าสถานะนะคะ มีแฟนอยู่แล้วนะก็ต้องบอกเลยวันนี้แฟนน่าจะหึงหวงมากเป็นพิเศษเพราะน่าจะมีคนมาให้ความสนใจคุณเยอะถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาอะไรกันวันนี้แฟนหึงหวงแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหากันอยู่งอนงอนกันอยู่ต้องบอกเลยวันนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะหึงนะลมขึ้นหน้าจนกลับมาคืนดีกับคุณอย่างรวดเร็วนะกลับมาคืนดีแบบอารมณ์หึงหวงอ่ะนะเข้าใจปะนะเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมตัวให้ดีมีโอกาสที่รถไฟจะชนกันจะชนกันนะจนทำให้ความรักต้องบอกเลยสุขสันต์หรรษาอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้งคนเก่าคนใหม่หรือคนมากหน้าหลายตาจะกลับเข้าไม่ใช่กลับเข้ามาอย่างเดียวต้องบอกว่าจะถาโถมเข้ามานะเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอน ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ